เดี๋ยว
สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับรวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องเลาะมาทางบ้านหนองจำนักนะครับตำบลหัวเรือ อำเภอเมืองจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ คอกนี่ผมจอบมาหลายมือแล้วเด้ <laughs> ผมจอบมาหลายมือแล้วมามือใดฝนตกมือนั่นนะครับ เมื่อว่านก่อนกับมาเมื่อว่านกับมา เมื่อว่านเดินเลาะหาพ่อเล่าบ่เห็นนะครับเห็นว่าอยู่ป่าพริกบ่ นะครับแล้วก็มื้อนี้ ตอนเช้าว่าสิออกมาฝนก็ตกพี่น้อง แต่ว่ามาตอนบ่ายเห็นแดดดี
กิน
ก็เลยเลาะมา หาพ่อเราอีกครั้งนึงก่อนนะเนาะนะครับพอดีโชคดีนะครับ เห็นพ่อเรากำลังไปเอายามาให้งัวพอดีสวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อหยังครับนี่
พ่อสมจิตครับ
พ่อสมจิตบ่
ครับ
อยู่บ้านหนองจำนักได้เนาะนี่เนาะ
แม่นอยู่บ้านนี่แหละ
อยู่บ้านหนองจำนักได้เนาะพ่อเนาะนี่เนาะ
ครับน้องจำหนัก
หนองจำนักตำบลหัวเรือแม่นบ่พ่อ
แม่น
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนี่นะครับ เลี้ยงงัวมาโดนแล้วบ่พ่อนี่
อุ้ยเลี้ยงโดนล่ะ
ยังโดนแล้วบ่
เลี้ยงมาหลายสายเลี้ยงมาจนทุกข์นอนนะ
<laughs> เดี๋ยว ก็เจ้ามีแต่เลี้ยงงัวแล้วรวย
ทุกข์
<laughs>
ตะกี้มันเลี้ยงงัว แดนน้ำเขา
เออ
แดนน้ำงัวหูงัว
อืม
งาม
งัวบราซิล
แมน
ตะกี้นะ
แมนหูพี่
อู้ ไปหาซื้อมาแต่ไสล่ะ
โอ้ยแพงมาได้ก็ซื้อ
บ่
ตะกี้ ซื้อตัวละแสนมาขายตัวละหมื่นห้า คิดเบิ่งเอาเถอะ
งัวหู
แมน
งัวแม่หรืองัวเถิกตอนนั้น
มีงัวแม่
งัวแม่ ซื้อมาตัวละแสนว่าสิเอามาเฮ็ดหยังตอนนั้นน่ะ
ซื้อมาเฮ็ดแนวตัวมันเฮ็ดเด้เฮ็ด
เอามาเฮ็ดแนวโอ้เอามาเพาะ
แม่นมันเฮ็ดกัน
เอามาผสมเอาลูกแม่นบ่
มันเฮ็ดกันตะกี้หูยาวเท่าไรตัวน้อยๆก็สร้างบ่แต่หูยาวราคาดีโลดตะกี้ตัวละสี่แสนก็มี
คันได้สีแดงนี่แห้งคักแม่นบ่อ๋อ
แม่น
พ่อก็เลยไปซื้อมาจากโตตอนนั้น
โอ้ย บ่อยากเว้าเบิดหลาย
<laughs> เราหันหลังให้เลย <laughs> ซื้อตัวละแสนขายตัวละหมื่น ลูกมันออกมาแล้วบ่อันตอนราคามันลงนั่นน่ะตอนพ่อซื้อมา
ลูกมันก็ออกตัวออกมามันก็บ่มีผู้ซื้อ
โอ้
ออกมาก็ขายบ่ได้ เขาก็ว่ามันบ่มีเนื้อ
เออ ลูกออกมาก็ขายบ่ได้มีแต่หูบ่มีเนื้อ
แม่น แม่นย่อยท่วมหัวพี่ขายตัวละสามหมื่น
เออ อืม
ลูกมันงูเถิกใหญ่เลย
ครับ ครับ
บ่นี่บ่นี่ตัวทอตัวหรอก
โอ้
มันดูมันเจ๊ง
ลุบจากงัวหูมาละมางัวหยังอีกบัดตอนนี้เลี้ยง
ก็มาจับม่วนนี่ล่ะ
งัวงัวไอ้นั่นบ่ได้เลี้ยงนำเขาบ่ช่วงงัวแพงหว่างสามปีที่แล้วนั่น งัวบามันแดงนั่น
บ่ บ่ได้เลี้ยง
บ่ได้ไปนำเขาเลยบ่ เข็ดบ่หรือจัง
ลาบบ่มีเงิน
ลาบบ่มีเงิน <laughs> ลาบนี่คือเข็ดเด้อพี่น้องเข็ดลาบบ่มีเงินโอ้
อืม เฮ็ดตัว
ช่วงงัวแพงๆกะยังเลี้ยงงัวอยู่บ่ตอนนั้น
เลี้ยงแล่นน้ำเขางัวแพงๆนี่ล่ะ
บ่รอบนี้รอบรอบสามสี่ปีนี่เออ
รอบสองนี่ รอบสองบ่ได้แล่น
บ่ได้แล่นเลยแม่นบ่แต่ก็มีงัวติดคอกอยู่แม่นบ่
เบิดทุน
ช่วงนั้นไหม
ขายเบิด
ขายเบิดเลย
โละไปเลย
โอ้วังสามปีนี่พ่อขายเบิดเลยแม่นบ่
แม่น
มันได้ราคาบ่
บ่
บ่ได้ราคาอีก
หือ
เฮาเลี้ยงงัวหยังตอนนั้น
ก็เลี้ยงงัวนั่นแหละอันบักหูยาวๆหาสิขายเบิดเจ้าคิดเบิ่ง้
โอ เพิ่งมาขายเบิดวังนี้บ่นี่ไวๆนี่บ่สามปีนี่ปาติโทเราก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกโดนเติบสิบกว่าปีแม่น้บ่พ่อ
แม่น โอ ยซื้อมาตัวละเก้าหมื่นก็ซื้อมาขายตัวเทิงแม่เทิงลูกก็คิดบางทีงัวเนี่ยมันบ่ค่อยกินหญ้ามันกินแต่อาหาร
อืม อืม
ก็คือบางทีมันสิรูปหน่อยใช่บ่
สิบกว่าปีแม่นบ่พ่อเลี้ยงมาตั้งแต่ซื้อมาตอนนั้นน่ะ
โอ้ยเลี้ยงมาแต่ตั้งแต่พู้นละตั้งแต่งัวหูเขาดังๆพู้นละ
เพิ่งขายออกวังสามปีนี่เบิด โอ้
เลี้ยงมา
เบิ่งติล่ะพี่น้อง
เขาแล่นแนวใดก็แล่นนำเขาหมด
เออแต่บ่ได้คือเขา
หือ
ก็เลยขาย
โอ้ ยมันสิได้อิหยังอันพวกอีแถวก็บ่เห็นได้เด้อันแม่นตำบลหนึ่งมันมาซื้อตัวหนึ่งหั่น
เออๆ
ก็ดังกันไปซากันให้เฮาซื้อบ่ที่นี่ให้เฮาแล่นนำบ่ให้มันซื้อไปบ่คู่โตได้
โอ้ เขา เขามาซื้อตัวเดียวมันซ่ากัน
แม่น
เฮาก็เลยอยากได้นำเขา
แม่นโอ้โหเขาขายตัวละสี่แสนเพราะว่าลูกบักบอยเพราะว่า
เออ เออๆ
แล่นซื้อนำเขา
โอ้เฮาก็
เขาบ่ได้ซื้อไปทั่วไปหึเขาเลยซื้อ
เฮาก็ตกหลุมพรางเขาไปนำเนาะบัดตานี้
แม่นเขาปั่นกระแสปั่น
เขาปั่นกว่าสิมาขายเบิดบางสามปีบางงวบแพงนี่เด้พี่น้องขายออกเบิดแล้วก็มาซื้อแนวนี้บ่เลี้ยงบัดตานี้
โอ้ มาซื้อเนี่ยหาเก็บเนี่ยที่กินบ่เป็นราคาได้งัวม่วนนี่
งัวดำนี่
แม่น
บ่มีผู้ใดสนใจ
บ่มีผู้ใดเอาได้หัวแต่มาเฮ็ดกันเดียวบางไหนนี่ได้
อ๋อพ่อก็ไปหาซื้อมาใหม่แม่นบ่บัดตานี้
แม่น
ซื้อแม่มันมาจากโตพ่อตอนนั้น
ซื้อ ห้วยอยู่พู้นก็สองอยู่พู้นซื้อมาหนึ่งสองสามสี่ซื้อมาสี่แม่
สี่แม่เป็นงัวดำจักแม่
งัวดำสาม
งัวดำสาม
งัวแดงตัวหนึ่งน่ะ
อ๋องัวแดงอยู่หิมหิม
งัวมีแต่ลูกมัน
นี่ลูกลูกมันหมดเลยแม่นบ่นี่
แม่น
เอาแล้วอยู่ไสอีกตัวนึง
อยู่หัวหนองบ้านบ้านอยู่พู้นได้
งัวดำบ่
ดำใหญ่ตัวนั้นตัว
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมีย
มีตัวเดียวบ่
สองกับลูกมัน
ลูกมันตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมีย
โอ้ตัวเมียอีก
ตัวนั้นซื้อแต่อันรุ่นใหม่ๆงัวมันใหญ่ตัวนั้นซื้อสี่หมื่นสี่หมื่นสอง
อืม ซื้อสี่หมื่นสองได้ขายลูกมันแน่หรอบ่
โอ้ยได้กำไรได้งัวฟรีเบิดล่ะ
ฮะ
ได้งัวฟรีเบิดแล้ว
วังสามปีนี่นะ
แม่นมันออกทุกปีงัวลูก
งัวงัวดำนี่ออกสุปี
แม่น
อันพอซื้อสี่หมื่นสองบ่ตัวนั้นพอขายลูกมันไปจักตัวแล้วตัวนั้น
แม่น ขายลูกสามตัวล่ะ
สามตัวล่ะ
แม่นซื้อมาสี่ปีก็ออก
ตัวละเท่าใดแน่พ่อ
ขายตัวละตัวแรกมันขายสามหมื่นคันกี่ไร่สามหมื่นเบิดน่ะงัวมันบ่ได้เลี้ยงงัวใหญ่นะเลี้ยงงัวน้อยๆสิก็ขายแล้ว
ฮะ
บ่ได้เลี้ยง
ตัวเมียหรือตัวผู้
ตัวผู้ขายแต่ตัวผู้ตัวเมียบ่ได้ขายเลย
ขายแต่ตัวผู้แม่นบ่ตัวละสามหมื่นก็ได้ขายบ่แม่นอีหลีนี่บ่พ่อ
ขายตัวเอ้านี่ก็เลี้ยงฮอดปีหน้าก็ได้ตัวสามหมื่น
นี่บ่
แม่น
นี่ประมาณจักเดือนนี่
หกเดือนเจ็ดเดือน
อันนี้พ่อบ่ขายบ่ตัวนี้
บ่
บ่ขายเลยใส่แม่มันแม่มันตัวนู่นบ่
บ่ นั่น
แม่มันตัวดำใหญ่นั่นเนาะ
เออท้องอะไรนั่น
ท้องอีกแล้ว
ท้องแล้ว
ลูกหกเดือน
แม่น
แม่มันท้องอีกแล้ว
ท้องเลยสามเดือนเนี่ยเดี๋ยวก็ออก
แม่มันท้องตัวใดบัดนี้ลูกหยังลูกว่าหยัง
สม สมสมว่าเจ้าของ สมบามัน
สมบามันบ่บัดนี้
แม่น
โอ
บามั้นแดง
สมสมหลอดหรือสมโต
สมโต
สมโต
พอพันก็มีอยู่บ้านพุ่น
โอ้พอพันธุ์ก็มีงัวอยู่คอกพุ่นอีกจักโตนี่
แม่น อยู่คอกพุ่นอุ้ยหลายตัวอยู่
โอ้อีกหลายโตบ่ห่วย ไม่เห็นแต่คอกนี่แต่ละพี่น้องนี่ตัวนี้นี่แม่แองกัสใหญ่ผสมแองกัสพี่น้องนี่หกเดือนพอแล้วว่า อัน พอขายผมจะเป็นอย่างตัวนี้ผมจะบอกเขามาเอาเขาอยากได้งัวเถิก
บ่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 ขายสิเอาไว้เฮ็ดแนวเฮ็ดพ่อพันธุ์
บ่ขายเลยบ่
อืม
เห็นตัวนี้ได้พี่น้องพอดีมี เอฟ ซี ช่องเลาะเป็นเลาะอยากได้ไป ไปเป็นงัวคุ้มฝูงเอางัวน้อยก็ได้ราคาบ่แพงเพิ่นว่าเราขอให้เป็นแองกัสนะครับแต่ว่าตัวนี้สวดทรงมันได้นะครับหุ่นมันดีแม่แม่มันก็เลือดดีนะครับนี่ แม่มันซื้อมาหลายปานใดพ่อตัวนี้
ซื้อมาสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าบ่ ได้ลูกจักโตแล้วแม่มัน
ห่วย หาในท้องกัน
หาในท้องแล้วเอ้า
แม่น
งัวพวกนี้มันให้
อ๋อ
ให้ลูกปีละโต
มันมันสิ มันบ่ทันฮอดขวบเลยบ่ทันฮอดกำหนดออกเลยมันออก
พ่อไปเอามาแต่ไส
เอาก็ซื้อนำเขาเอามาเนี่ย
บ่
ซื้อนำเขานำบ้านนี่ล่ะ
มีอีกอยู่บ่เดี๋ยวนี้ในบ้านเฮานี่
เบิด
น้องจำนัก
บ่มีมีแต่เขามาหาอยู่นี่
มีแต่มาหาอยู่กับพ่อพ่อ พ่อก็ซื้อมาไว้เฮ็ดแนวจังซี่
ก็แม่น
สี่แม่แม่นบ่ดำๆนี่
แม่น
แล้วก็ลูกมันอีกต่างหาก
ลูกมันตัวผู้ขายไปมันมีแต่ได้ตัวผู้หัวใจแต่ตัวแม่สุดนี่
ตัวน้อยๆนะแม่นบ่ตัวแม่อีกตัวนึงผมเห็นอยู่นั่นน่ะ
แม่นี่เด้ตัวหนึ่งนี่ลูกอีนี่
เออลูกตัวใดอ๋อลูกตัวนี้แม่นบ่อันนี้ก็ซื้อมาบ่หรือลูกมัน
ใช่
นี่ตัวนี้
ซื้อมา
นี่ก็ซื้อมาคือกัน
ซื้อ
โอ้แต่ว่าตัวนี้นี่ผมมักแห้งนี่นี่ ขอซื้อเหล้า
พ่อเดียวกันนะตัวนั้นกับตัวนี้พ่อเดียวกัน
พ่อเดียวกันแม่นบ่ เอา ออกอันสี น้ำตาลนี่ก็แม่นบ่นี่
ตัวนี้ตัวนี้แม่มันอยู่พูน
นี่นี่ นี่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  นี่ลูกแม่ดำอยู่บ่นี่หรือจังได
นี่นี่ลูกแม่นี่
โอ้นี่ลูกแม่นี่
อืม
แม่ดำอยู่
นั่นหัวแต่ไร
แต่
ลูกมันน่ะกันนี่น้องมัน
แต่ลูกออกน้ำตาลเนาะอันนี้นี่เอื้อยมันอันนี้น้องมัน
แม่นขายตัวเถิกไปละสองตัวลูกมันนี่
โอ้ขายตัวซึกไปสองตัวแล้ว
แม่น
ตัวละเท่าไหร่พอ
ตัวละสองสามหมื่นสามหมื่น
ตัวละสองสามหมื่นนี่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 แม่นี่นี่
นั่นน่ะแม่นั่นออกลูกดีเนี่ยออกทุกปี
ปีละโตว่าสั่นพี่น้องงัวแองกัดนะครับนี่ พอเราซื้อมาสี่แม่เลยหันมาเล่นงัวดำอย่างเดียวเลยแม่นช่วงนี้
แม่น
พ่อบริสมว่ากิวไว้ในบ่
บ่ได้สมนะบ่มีสายบ่มีน้ำเสื่อม
ลองสมว่ากิวไว้ให้แน่เป็นอย่างเขากำลังต้องการลูกงัวว่ากิวไปขุน
ลุงว่าว่ากิว
แม่เอาผสมงัวดำนี่เด้อ
งัวดำมีแต่งัวแดงเดี๋ยวของเขาอยู่แต่ว่ามันก็สายพันธุ์เดียวกันแต่บ่แดง
ฮะ
พ่อพันธุ์มันอยู่นี่มันสีแดงมันใหญ่
พ่อแองกัสแดง
สิแม่นบ่จัก
เออมันก็เป็นแองกัสแดงบอ
อืม
พูดถึงซุ้มนี่นี่แม่นี่นี่
ว่ากิว
นี่จังซี่นี่นี่นี่พ่อลองสมว่ากิวไว้ให้แน่เป็นอย่างนี่
แล้ว บ่ได้ถามน้ำเสือน้ำเขาที่มันมี
มีอยู่น้ำหมอตุก็มี
มีบ่
แม่นหมอตุบอกมาสมให้นี่
แม่น
เออ ให้หมอตุนั่นแหละหามาเสียบไว้ให้หน่อยนี่อันดำๆนี่ เสียบไว้ให้เบิดสุโตเลยหาไว้ให้แน่
เดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวอีนั่นขึ้นสิสมไปให้
อืมว่ากิว เออเออสมว่ากิวเด้อ
ม่วนน่ะมันท้องบ่ได้ล่ะ
แต่ผมอยากได้บักถึกหน่อยนะแม่พ่อ
บ่ได้ดอกเอาไว้
บ่ขายเลยบ่เดี๋ยวนี้ หมื่นสองเอาพ่อไป
บ่บ่บ่เอาไว้เฮ็ดไว้เฮ็ดแนว
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผมให้แล้วหมื่นสองแล้วมาขายง้อหกเดือนบางทีละจริงๆผมไม่ได้เอาไว้เองดอกนะครับผมเห็นมันเลือดมันดีนะครับแล้วก็ทรงมันได้เพิ่นจะเอาไปไว้คุ้มฝูงงัวกระโดนอ่าเพิ่นจะเปลี่ยนสายพันธุ์งัวกระโดนมันก็บ่ใหญ่ปานใดนั่นนะเขาก็เลยอยากได้แบบไปปล่อยไว้ร่วมกันซะก่อนสมบ่ได้ก็อย่างหัวมันตอนนี้ พอไปซื้อ ซื้อพอพันธุ์สมได้มันก็ซื้อบ่ได้เด้พ่อตัวละสี่หมื่นซื้อบ่ได้เด้ซุ้มนี่ นี่นี่ตัวนี้นี่
ปีหน้าก็สมได้ได้งัวมันสมได้ว่าเร็ว เอามันสมเร็วปีกว่าๆนี่สมเบิด
เลี้ยงงัวหูมาสิบกว่าปีตั้งแต่งัวหูเป็นราคา ปรากฏว่าเลี้ยงแล้วขายบ่ได้นะครับ จนได้มาขายออกเบิดช่วง ช่วงนี้ช่วงไวๆนี่วังวังว่าแพงช่วงโควิดนี่ นี่ขายออกเบิดเลยงัวหูตอนนั้นแล้วปรับเปลี่ยนใหม่นะครับมาเล่นงัวเนื้อ เล่นงัวดำนะครับ เป็นแองกัสนะครับ
ว่ามันบ่ต้องห่วงน้ำสีมันดอกนี่
บ่ได้ห่วงเลยบ่พ่อตัวนี้
อืมบ่เกี่ยวกับสีนะเนื้ออย่างเดียว
เนื้ออย่างเดียว
แม่น
คือความจริง
แม่น สม เนื้อมันสมโตไปโลดบ่ได้ว่ากันสีนั่นสีนี่ราคาดีราคาบ่ดี
อืม เอาสิพ่อเอาตัวนี้นะผมมักแล้วเนาะ ผมลองเว้าราคาให้พ่อเบิ้งเผื่อพ่อ พ่ออยากขายผมจะให้เขามาเบิ้ง
บ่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 ขายบ่อยากขายเลย
เนี่ย หมื่นห้าไปเอา
บ่อยากขาย
นี่ราคาโมเมนต์ราคาปั่นกันได้พี่น้องนี่
บ่บ่มันมันแม่นอยู่ แต่ว่ามันบ่ขายสิเอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์อืม้
บ่ขายโอ
เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์
พ่อเราก็ตาถึงคือกันนี่ผมอยากได้ตัวนี้ไปให้
เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์
เอฟ ซี ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์คุ้มฝูงงัว งัวกระโดนงัวไทยกลางนะพ่อพอตอนนี้เขาจะไปซื้องัวพ่อพันธุ์มันสมแล้วมันก็บ่ได้
แม่นอยู่
ตัวละห้าหกหมื่น เขาก็เลยบอกว่าหาให้แน่แต่ว่าเอาเลือดดีๆเนี่ยผมเห็นแต่ว่าผมมาจ่อพ่อสามสี่หมื่นแล้วนี่
แท่งดังเมื่อวานก่อนนี่
ฮะ
มันก็แท่งดังนะ
โอ้เพิ่งแท่งดังบ่
อืม
แต่ว่าผมมาจ่อพ่อนะแล้วสามหมื่นสี่หมื่นนี่มาเมื่อนั้นกับฝนตกกันพอได้ถ่าย มามื้อนี้ก็พอได้คุยนำนี่บ่มีโตขายเลยบ่พ่ออยู่นี่
บ่
อยู่เฮือนเด้
อยู่เรือนก็บ่มีมีแต่ไก่มีแต่งัวแม่
มีแต่งัวแม่คือกันโอ
สิเอาขยายพันธุ์อย่างเดียวให้มันได้จักสิบกว่าแม่
้ โอ้จังสิเริ่มปล่อยออกแน่จังซั่นเนาะ
แม่น สิขายงัวเถิกไปบัดนี้ค่อยขายทยอยขายตัวแม่ก็เอาไว้เฮ็ดพันธุ์เฮ็ดพันธุ์ไปเรื่อยๆสร้างคอกอยู่พู้นคอกหนึ่งสิไปสร้างอยู่พู้นอีกสิเอาสักสามสี่คอกงัวม่วนขยายพันธุ์ได้เร็ว
อืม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  อืม มาเบิ่งแล้วเด้อผู้ผู้ช่วย มักตัวนี้ล่ะว่าสิให้เอาไปคุมฝูงแต่ว่าพ่อเราบ่ทันขาย ให้เรา หมื่นห้าพัน เราก็บ่ทันขายเด้ตัวนี้นะครับนี่เพราะว่ามันมันได้แหมเบิ่งทรงเบิ่งหยังมันได้เบิดเลย นี่ขนาดหกเดือนเด้นี่แล้วก็เลี้ยงแบบบ่มีหัวอาหารบ่มีกากมันบ่มีห้ำ
หือ บ่มีหยังทั้งสิ้นโอ้ยคันมีม่วนน่ะมันย่างบ่เป็นงัวม่วนนี่
โอ้มันใหญ่บ่พ่อมันอ้วนบ่
มันอ้วนมันกิน
โอ้
เบิ่งบ่เป็นเด้มันกินนั่น
บัดสมก็สมยากเนาะบัดตานี้เนาะคันกินพวกอาหารเสริมพวกหัวอาหารเนาะ
แม่น
โอ้เปลี่ยนใจมาเลี้ยงงัวเนื้อ
ตัวนี้มันนี่ล่ะบ่ได้ห่วงนำมันล่ะกำไรล้วนๆเลย
กำไรล้วนๆคือตัวเมียเนี่ยซ้ำว่าได้ฟรีเบิดแล้ว
บ่ได้ บ่บ่ฟรีหมดแล้ว
กำไรอีกต่างหาก
อืมบ่ได้ตกใจหยังล่ะ
เบิ่งทีละ มาถึงทางมันบ่ยากได้พี่น้อง
อืม
กินก็กินง่ายแล้วว่ากินเบิดนี่ยานี่แล้วว่า
สองสามคอกฟรีหมดแล้วงัว
สองสาม สี่ห้าปีนี่นะพ่อ
เออเลี้ยงเอาว่าที่นี่
ตั้งแต่ขายงัวหูออกมานี่
แม่น
โอ้ ลุบงัวหูมาได้น้ำซุมนี้ขึ้นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ก็ยังดีที่พ่อเราไหวโตท่าน นี่
ยังว่าโอ้ย ม่วนนี่มันลูกออกลูกเร็วออกลูกทุกปี
อืม พ่อมีเบอร์โทรบ่นี่พ่อมีเบอร์โทรบ่
ปีหน้าอีก บ่
บ่มีเบอร์โทรอีกแล้วพี่น้อง บ่เป็นหยังพามาฟังประสบการณ์
อืม
จากผู้ที่ขาดทุนจากงัวหูลุบงัวหู อืมเพิ่งมาเอาออกวังโควิดนี่เบิดคอกถือว่าเป็นบุญอยู่แล้วล่ะเอาออกเบิด
อืม อุ้ยมันใหญ่ท่วมหัวก็บ่เป็นราคาเว้ยได้แต่ค่าหัวอาหารนะบ่ได้งัวบ่ได้บ่ได้ค่างัว
เออ โอ้ได้แต่ค่าหัวอาหาร
แม่นเพราะว่าหญ้ามันก็เลือกกินมันบ่กินไปทั่วทีปคือแนวนี้ได้
น้องผม น้องผมกับคนหนึ่งอันติดมืออัน มันแม่นตัวละสองสามแสนพุ่นบ่สีขาวหูบักงามยัง
โอ้ อืม
ว่าขายออกมามาไว้ไว้นี่ว่า
ติดหลายติดหลาย
สามหมื่นว่าซั่น
คนติดหนี้ธกสนี่ก็ญ้อนงัวงามนี่ล่ะ
เออติดหนี้ธกสก็ย้อนว่างามอันบัดสิได้ก็มาได้น้ำสีแหล่ๆดำๆแนวนี้เนาะพ่อเนาะ
เออ เออจั่งซี้นี่บ่ได้ห่วงนำสีบ่ต้องห่วงบ่ต้องมาถามสีแดงสีหยังเบิ่งเนื้อกันไปโลด
อืม เบิ่งเนื้อกันไปโลดเนาะ
อืม
ยามมาเบิ่งนี่เขาชั่งเป็นโลบ่พ่อหรือว่าเขาเบิ่งเอาไปเลย
บ่ เขาเขามักเขาเอาไปเลยตีราคาไปเลย
ตีราคาไปเลย พ่อค้าทั้งไหนมาเอาพ่อส่วนมาก
อุ้ยหลาย
แม่นบ่
แต่ว่าสายพันธุ์นี่เด้ล่ะ
ต้องเป็นว่าต้องเป็นแองกัสนี่
คันงัวแดงส่ำนี่บ่พอ แปดพัน เด้คันงัวประมาณนั้น
โอ้ โอ้โอ้ ต้องเป็นแองกัสจังซี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นคันจั่งซี้เขาซื้อเท่าไรเขาก็ซื้อ
พ่อจำชื่อไว้นะเด้อว่ากิวเด้อสมไว้ผมเนี่ยเด้ออันดำๆนี่เด้อ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวอีนี่หีขึ้นก่อนสิสมให้
เออ มีมีจักแม่ลองสมไว้เนี่ย
นั่นมันมีสองแม่ สามแม่
เอาเล่ก็สมโลดนั่นอีแดงริมสุดก็สมโลดมันโค้งใหญ่ดีไหม
ใหญ่เหรอ
เอาว่ากิวอ่ะสั่นว่ากิวจำชื่อไว้เด้อย่านพ่อจำบ่ได้
เดี๋ยวสิบอก น้ำเชื่อนำหมอตุก็มีตั่ว
เออบอกคันบ่มีให้มันไปหามา
เออ
ไม่ยากหรอกหมอตู พออยากสมวากิวไปอันหมอตุซุมนี่ว่าซั่นมันบ่อยากดอกอยู่ในถังมีบ่บ่อึดบ่อยาก
สมไว้เพิ่นว่าซั่นเนาะ
อืมลองเบิ่งลองเบิ่งเดี๋ยวผมจะมาซื้อเอง
ฮ้วย
เด้อถ้าเป็นตัวถึกตัวเมียพ่อเราบ่ขายอยู่แล้ว
เอออันเฒ่าอันนี้เฒ่าด็อกเตอร์เลาก็ถามหาอยู่
ด็อกเตอร์ไหน
ด็อกเตอร์นี่
ด็อกเตอร์พิเศษ
แม่น
ผมไปมาแล้ว มีแต่วากิว
เราหั้นเราบ่มีแนวนี้เรามีตั้งแต่บักเล่มีเขาหั้น
เอาเราเอาออกเบิดแล้วดิ
บ่
เราขายไปวังหลังสุดนี่
โอ้ยแต่เสียดายแล้วว่าหาอัน
สามสิบสี่สิบตัวแล้วว่ะ
อันนี้หัวโปกๆมาเปลี่ยนเอาแหน่
นี่เราอยากได้จังซี่นี่นี่
แม่นเราอยากได้อยากได้
แต่เราก็มีอยู่แล้วตอนนี้ลูกลูกเกิดกับเราน่ะสิบสองตัวแต่กันแนวนี้มีอยู่ประมาณสิบตัว แต่ว่าไอ้เขางงๆแดงๆว่า
ตัวบักน้อยท้องสี่เดือนแล้วว่ามันส่งบ่ได้หาอันงัวมาเปลี่ยนเอาแหน่เลาว่า
เล่งว่ามันเราเอาออกเบิดแล้ว โอ้ เราขายเขาตัวละสองหมื่นตัว
แม่นอุ้ย
งัวงามๆนั่นใหญ่ๆนั่น
ตามหลักมันงัวตัวละสี่หมื่นพู้นเด้แต่กี้
แม่น เราเหมาให้เขาไปเลยว่าซั่น ตัวละสองหมื่นพวกนั้นปีบแล้วพวกเอาไปพ่อเอ่ย
งัวท้อง สามสี่เดือนแล้วขายเบิด
จักทองมาทองแล้วเราเราเอาออกเบิดเลยเหลือเหลืองัวรุ่นนี่ล่ะนี่นี่นี่ อยู่สิบตัวแล้วก็มีงัว
อืม
งัวลูกเล่อีกสองตัวอยู่นั่นงัวแม่พันธุ์เด้
โอ้ยคันเลี้ยงดีๆคือเลางัวม่วน
เราเลี้ยงดี
แม่น
จ้าง
กินอาหารกินหยัง
กินอาหารดีนี่ นี่จังซี่เราก็ขุนเด้ตะกี้นี่ แล้วก็เอาไปขุนเด้
แม่นอยู่
เอาไปตอนหามขุน แล้วตัวนี้นะอยากได้ไปให้เขาเฮ็ดแนวอยู่มันงาม ทรงมันได้
ดำปึ๊ดเลยนะ
เออแล้วแม่มันก็แม่งามแม่ใหญ่พร้อมนะครับแต่ว่าพ่อเราบ่ขายให้หมื่นห้าแล้วก็บ่ขาย
บ่ขาย
โอ้ยเอาจะขายให้เราไหมผู้อยู่เครื่องไหนก็ได้ <laughs> จะมาเฮ็ดแนวว่าติพ่อ
แม่นแต่ว่าเฮ็ดแนว
โอ้
เอามันมีแต่งัวแดงเอาดำกับดำสมกันแหน่
เออแต่ว่าอย่าไปสมแม่เดียวกันเด้อ
บ่แล้วก็สิเอาสมม่วนรุ่นน้อยๆติ
อืม อืมอืม
ม่วนใหญ่เราก็บ่สมแล้วเว้ย
อืมอืม เอาเดี๋ยวมี เถิกออกมารอบหน้าจังสิมาเบิ่งน้ำพ่อเล่าใหม่ขอบคุณหลายๆพ่อโอ้สุดยอดเลยเปลี่ยนแนวความคิด ลุบจากงัวหู
ฮ้วย
อดทนกับมันมาสิบกว่าปีเลี้ยงมาขายออกวังโควิดมานี่เนาะขายเบิดเนาะ
แม่น
ก็มาเปลี่ยนแนวเลยพี่น้องบัดตอนนี้บ่ยากเลยแม่นบ่ซุมื้อนี่
โอ้ย
มีแต่คนมาอยากได้
แม่นซื้อมาใหม่ๆเขาให้กำไรนั่นแม่หนึ่งกับแม่อยู่พู้นซื้อ
เออ
ซื้อมาหกหมื่น
ครับ
หกหมื่นกว่าหกหมื่นหกหมื่นบ่พอเจ็ดหมื่นดอกเขาให้แสนห้าเดะมันท้องบ่เอา โสตายล่ะ
ทองเลยวะ
สิเอาไว้เอาแนวนะ
โอ้ทองทั้งสองแม่วะเขาให้แสนห้า
แม่น ตัวนั้นก็ท้องอีพู้นก็ท้องเขาให้แสนห้ากำไรเท่าตัวนะ บ่เอานะว่ะ
แสดงว่า
โสตายเลยเอาลูกเลยนะเอาลูกเลยนะ
แสดงว่าช่วงว่าแพงแหละเขามาให้เล่าสองตัวกำลังทองแสนห้า แต่ว่าเราก็ขายออก คือจริงๆแม่นบ่
โอ้ยขายแต่ลูกมันก็ได้หลายกว่านั้น
จริงๆผมว่าพ่อน่าจะขายเบิดก่อนที่ว่าจะแพงสุดๆนะรอบหลังนี่ แล้วพ่อไปซื้อซุมนี้มานี่ แล้วเขามาให้ที่ว่าสองตัวทองแสนห้านี่
พองัวม่วนนี่มันมันยามมันท้องมันโอ้ยมันเป็นตอนซ้อนเท่าใด
เป็นตอนซ่อนเนาะมัน
อ่างลาง
มันใหญ่มันเต็มหมดทุกส่วนเนาะพ่อเนาะ
แม่น งัวมันกินบ่เลือก
งัวเนื้อของแท้ปัตตานีพี่น้องนี่นะครับเอาขอบคุณคุณพ่อหลาย ๆ เด้
ครับครับครับ
อ สามมือสี่มือห้ามือจังได้คุยกัน อันค่าแต่ฝนอยู่นี่มื่อนี้ฝนเป็นใจนะครับ ก็เลยได้ถ่ายได้คุยน้ำพ่อพอกันคลิปใหม่นะครับ พี่น้องสวัสดีครับ